หน่อยได้แชร์เป็นเมนูเย็นเอาไว้นะคะ นั่นก็คือชาน้ำผึ้งมะนาวนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะแปลงจากสูตรเย็นนะคะมาเป็นสูตรปั่นค่ะ
ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ พี่เน่ พี่หน่อยและทีมงาน Oriental Coffee
ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
อยากได้ความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่เน่กับพี่หน่อยนะคะ จะหาความรู้และเมนูอร่อยๆมาฝากให้กับทุกคนค่ะทำเป็นคลิปวิดีโอให้เลย
ถ้าสนใจสินค้าอะไรที่ใช้ในคลิป
สามารถกดตะกร้าได้เลยนะคะ
กดสิ
กดเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราก็จะมาต่อเนื่องนะคะ จากคลิปที่แล้วกันเลยค่ะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยหน่อยได้แชร์เป็นเมนูเย็นเอาไว้นะคะ นั่นก็คือชาน้ำผึ้งมะนาวนั่นเองค่ะเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะแปลงจากสูตรเย็นนะคะมาเป็นสูตรปั่นค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำก่อนนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นผงชานะคะ instant นะคะ เป็นผงชาไทยนะคะ 100% เลยค่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวเราก็มาทำกันเลยนะคะ ของเราก็เหมือนเดิมเลยค่ะ วัตถุดิบนะคะ ตัวชานะคะ แล้วก็ตัวน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งพอไหมพี่เล็กไม่น่าพอนะคะ จะเป็นน้ำผึ้งมะนาวค่ะเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวเราใช้น้ำผึ้งใหม่นะคะแล้วก็น้ำมะนาวนะคะ ตัวน้ำมะนาวก็เป็นผงมะนาวคนอค่ะ ของเราก็ทำใส่ขวดไว้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คืออยากจะใช้แบบง่ายต่อการใช้งานแบบนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูอีกวัตถุดิบค่ะ นั่นก็คือน้ำเชื่อมนะคะ นี่เลยน้ำเชื่อมนะคะ หน่อยจะใช้เป็นน้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ เป็นน้ำเชื่อมที่เรียกได้ว่าเป็นสูตรเข้มข้นนะคะ แบบนี้ค่ะเนาะมาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ หน่อยก็จะแยกชั้นนะคะ เอาแบบสวยงามนะคะ หน่อยจะทำน้ำชาไว้ก่อนนะคะ เป็นเบสน้ำชาค่ะ สูตรแก้ว 16 ออนก่อนก็แล้วกันนะคะ นี่เลย ขอเป็นน้ำร้อนค่ะ 2 ออนเหมือนเดิมนะคะ ผงชาค่ะ instant นะคะ 2 ช้อนค่ะ หรือราวๆประมาณ 5 กรัมนะคะ
แบบเข้มข้นเลยนะ
ได้เลยพี่เล็กจัดไป
ปั่นแล้วอร่อยเลย
ได้เลย นี่ค่ะ แล้วก็ละลายง่ายคนง่ายค่ะ นี่ละลายแล้ว เป็นไง เดี๋ยวเราจะไปทำนะคะ ตัวอื่นกันนะคะ เป็นเบสตัวอื่นเนาะ ก็จะทำเป็นตัวน้ำผึ้งมะนาวปั่นนะคะ น้ำผึ้งมะนาวปั่นเนาะ สูตรแก้ว 16 ออนนะคะ เดี๋ยวจะใส่น้ำผึ้งมาค่ะ อยู่ที่ 1 ออนนะคะ 1 ออนเนาะ ใครชอบความเป็นน้ำผึ้งเยอะก็ใส่เยอะได้เลยนะคะ 1 ออนหรือว่า 30 ml นะคะทุกคน น้ำผึ้ง 1 ออนนะคะ ตามด้วยค่ะไซรัปนะคะไซรัปค่ะ อยู่ที่ 1 ออนครึ่งค่ะ เราจะมาเน้นความหวานที่ตัวนี้นะคะ นี่เลยค่ะ 1 ออนครึ่ง แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวค่ะ ด้วยความที่แบบเราต้องไปปั่นนะคะ หน่อยจะเพิ่มค่ะ จากปกตินะคะ ใส่แค่ครึ่งออนเนาะ เราก็จะเพิ่มขึ้นมานะคะ เป็น3ปั๊มนะคะ หรือว่า 20 ml ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ นี่เลยค่ะ หน่อยจะเทออกมานะคะ ให้ได้ประมาณ ถึง 5 ออนนะ ให้ถึง 5 ออน แล้วก็คนนะคะ ให้ละลายเท่ากันให้หมดนะคะ นะคะ เราก็เทลงไปได้เลยค่ะ ขอน้ำแข็งนะคะ 1 แก้วพูนๆนะคะ สะดุ้งก่อนได้เลยค่ะ พอสักพักหนึ่งนะคะ เราก็เปิดได้เลย จังหวะนี้เรามาแล้วนะคะ เราจะค่อยๆนะคะ ตะร่อมตะร่อมค่ะ ให้เขาย้อยข้างแก้วเอานะคะ ตรงนี้ก็ใครไปหาขวดบีบเอาก็ได้นะคะ โอ้โห กลิ่นน้ำมะนาวแบบ น้ำผึ้งแบบ น้ำลายสอแตกมากเลยทุกคน นี่ค่ะ ท็อปค่ะ มันเป็นแผนที่วางไว้เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวน้ำชานะคะ เขาจะค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาสู่แก้ว 22 ออนกันนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำน้ำชาเอาไว้ค่ะนะคะ เปลี่ยนน้ำชาเอาเท่าเดิมนะคะ 2 ออนเหมือนเดิมนะคะ เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำชา เป็นผงชานะคะมา 3 ช้อนนะคะ 3 นะคะ จะไม่พูนเลยนะ คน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 ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วางไว้ก่อนนะคะ แอบไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็นน้ำผึ้งมะนาวปั่นนะคะ ตัวน้ำผึ้งค่ะ หน่อยจะใช้อยู่ที่ 1 ออนครึ่งนะคะ 1 ออนครึ่งค่ะ เต็มแก้วเลย ตามด้วยน้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ หน่อยจะใส่อยู่ที่ 2 ออนค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวค่ะ หน่อยจะใส่อยู่ที่ 4 ปั๊มค่ะ หรือว่า 1 ออนนะคะ ปึ๊บ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าหน่อยจะใส่มาให้ครบค่ะ ประมาณ 7 ออนนะคะ จะไม่ถึง 8 นะ เดี๋ยวเรามาบวกกับน้ำชาของเราด้วยนะคะ นี่เลย ใส่ลงเลย นี่ค่ะ น้ำแข็งค่ะ สูตรแก้ว 22 ออนนะคะ น้ำแข็งก็พูนๆเหมือนเดิมค่ะนะคะ 1 แก้วพูนๆนะคะ ขอพูนหน่อยแล้วกันเนาะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ก่อนจะเอาออกมาค่ะ ตกแต่งแก้วเหมือนเดิม นะคะ มาค่ะ แล้วเราก็มาเทนะคะ นี่ อันนี้ก็วางไว้สักพักแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรแก้ว 16 ออนแล้วก็ 22 ออนนะคะ เดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงค่ะ เราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ลองมาชิมกันดูนะคะว่าแก้ว 16 ออนเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง แต่แก้ว 16 ออนเนี่ยคือเราทิ้งมาสักระยะแล้วเนาะนะคะ ใช่ไหม ความจับตัวกันเป็นแบบด้านในอะ ยังเป็นคงเป็นรสแบบน้ำผึ้งมะนาวนะคะ น้ำผึ้งมะนาวค่ะ ปั่นนะคะ แบบนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะคนให้แบบตัวชาเขามาปนกับน้ำผึ้งมะนาวดูหน่อย นะ พอดูดมาปุ๊บมันได้น้ำผึ้งมะนาวเลยอ่ะ อร่อยมากพี่เล็กขอบอก พี่เล็กต้องลอง เดี๋ยวเรามาดูแก้ว 22 ออนกัน นะคะ หน่อยจะยังลองไม่คนดูนะ ฟิน อร่อย ขอคนหน่อย อร่อยอะไรอย่างงี้ รสชาติเหมือนกันเลยค่ะ ความเปรี้ยวความหวานความหอมนะคะ มันฟุ้งหมดเลยค่ะ คือมันหอมน้ำผึ้งอ่ะ แล้วชาเราก็หอมนะคะ แล้วความแบบอมเปรี้ยวอมหวานที่มันแบบเข้ากันนะคะ มันแบบดีมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าใครทำตามแล้วได้ผลยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะ เมนูนี้แนะนำมากค่ะ โอเค ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ